ช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ นะคะรายจ่ายในในชีวิตประจำวัน ถ้าเรารู้จักวิธีใช้วิธีทำด้วยตนเองนะคะรายจ่ายพวกนั้นจะหมดไปทั้งยวงเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ การทำน้ำยาตัวนี้นะคะ ประโยชน์ของมันเนี่ย ประโยชน์มันมีอะไรบ้าง เครื่องตรวจวัดไขมันอ้าวน้ำยาล้างจานมันเกี่ยวอะไรกับเครื่องตรวจวัดไขมัน
วิดีโอ
เนาะมันมันไม่ใช่เครื่องมือทางการแพทย์นะ แต่ว่าน้ำยาล้างจานที่เราจะทำขึ้นนี้นะคะ มันเป็นตัวตรวจวัดไขมันจริงๆ เพราะถ้าเอามันไปล้างในจานของท่านทุกท่านแล้ว มันล้างไม่สะอาดแต่ว่าน้ำยาสูตรนี้ไม่ดีใช่ไหมคะ ตอบชัดเจนมากเลยใช่ว่างั้น โอ้ล้างไม่สะอาดใช่ไหมขนาดว่าเราเอาฟองน้ำเราเอาน้ำยามาล้างจานแล้วมันไม่สะอาด มันเป็นเพราะน้ำยาไม่ดีแน่ๆ มันก็น่าจะใช่ความเป็นไปได้ แต่ความจริงนะคะ ถ้าเกิดว่าแค่เศษอาหารที่ติดอยู่ก้นจานเราเนี่ย มันขนาดขัดขนาดล้างใช้น้ำยาเข้มข้นใช้สารเคมีขนาดนี้แล้วยังล้างไม่สะอาดแล้วลำไส้ที่เราทานไปเต็มเต็มถ้วยเต็มเต็มจาน มันจะเอาอะไรไปล้างได้ใช่ไหมคะ มันก็เลยกลายเป็นไขมันก่อโรค ก่อโรคอะไรคะ ไขมันอุดตันเส้นเลือด หัวใจล้มเหลวใช่ไหมคะ ความดันสูงเบาหวานตามมาใช่ไหมคะ